สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ คลิปนี้แม่ทำเนียมลอตเตอรี่ หลวงปู่จอมขมังเวท หลวงปู่นะคะ หลวงปู่ให้ลูกหลานเอาไปรวยกันเด้อ ให้หลักสี่หลักเก้านะคะ สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ สี่หก หกสี่ เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าห้า ห้าเก้า แม่ทำเนียมลอตเตอรี่นะคะ สิบเลขเด็ดเลขดัง สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองเก้า หนึ่งเจ็ด สองแปด แปดเก้า สองห้า ห้าสี่ แปดเจ็ด สองเจ็ด หกห้า เจ็ดเก้า หกหนึ่ง สองหก ห้าศูนย์สี่ สามหนึ่ง สี่ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าห้า สามสาม หนึ่งศูนย์ สองแปด ห้าห้าห้า หนึ่งแปด สี่เจ็ดสาม แปดสอง หกสอง สี่หนึ่งเจ็ด ศูนย์เก้าแปด สองห้า หนึ่งสี่แปด หนึ่งห้า สี่เก้า ห้าศูนย์ หนึ่งเจ็ด สองเก้า ห้าสี่แปด เก้าหนึ่งเก้า สองเก้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สี่หนึ่งเจ็ด ห้าสี่แปด สี่สองเก้า สองหนึ่ง สามสองห้า สองสี่ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง ศูนย์สอง ห้าศูนย์สอง สองห้า ห้าสอง เลขดับนะคะ บน หลักหนึ่ง เลขดับล่าง หลักหนึ่ง จอมขมังเวทนะคะ สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บนให้หลักหก หกหนึ่ง หนึ่งหก หกสี่ สี่หก หกเจ็ด เจ็ดหก สองหกเจ็ด ล่างให้หลักเก้า ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ สองเก้า เก้าสอง เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด ขอให้ทุกท่านรวยรวยเฮงเฮงนะคะ ขอให้มีดวงในการเสี่ยงโชค ขอบคุณค่ะ